สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้สิพามาเก็บเห็ดผึ้งทรายจ้ะนี่จ้ะ กำลังออกเลย อู้ดอกกำลังเป็นตาแซ่บพี่น้องกรึบกรึบเลยนี่กรึบกรึบเลยจ้ะ เนี่ย โอ้ ขาอวบๆ กัดขากันพี่น้อง อ่ากำลังอ่อนๆพี่น้อง ขาแม่ อวบอันค่ะ แล้วมันเรื่องนี่ละสิไปเฮ็ดลาบพี่น้องกรึบกรึบเลยนี่กรึบกรึบแซ่บคือหยังนี่ อืมจ้ะ กำลังออกเห็นปะ ฝรั่งเขาบ่กินดอกนี่เห็นว่าข้างทางเลยจ้ะนี่ ข้างทางเลยนี่คนย่างเขาบ่สนใจดอกฝรั่งน่ะ <coughs> เสร็จสาวไทยจ้าเสร็จสาวไทยเลย นี่แหละเดี๋ยวมาแรง ลาบกึบกึบเลย แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย เขากำลังขึ้นจ้ะ ขาคืออวบเป็นแต่แซ่บเลยพี่น้อง เห็นมาตรงพุ่น สามหนึ่ง ตัดตรงนี้ก่อน ดอกน้อยๆจังสิละแซ่บพี่น้อง กล่องกับโบกัดไหนเด้ กำลังออกเอ้ยไปเก็บพี่น้องไป เสร็จแล้วจ้า อืม ลาบเห็ดเผิ่งทรายจ้ะ อืม แซ่บ กรึบกรึบดีดีจ้ะ อืม อืม อืมแบบนี้ ข้าวเหนียว ลูกสาวเอาไปใส่กล่องไปกิน แม่ก็เลยแบ่งใส่ถ้วยมากินแม่ แซ่บพี่น้อง ลาบเห็ดกรึบกรึบ อืม แซ่บ แกงเบื่อแล้วก็เลยเอามาลาบจ้ะ หวานหวานหวานได้ดิช่วงนี้ อืม อากาศก็เริ่มเย็นแล้วจ้ะ ขอตัวไปกินต่อก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนำด้วยจ้ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้าว่าแอนสิพา ทำอะไรเมนูเห็ดนะจ๊ะเนาะเจอกันคลิปต่างๆนะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้า